คลิปนี้เราดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ซึ่งชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีธนูนะคะ เราดูในรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ เราจะมาดูเรื่องความรักของคนมีคู่ แล้วก็ความรักของคนโสดค่ะ ก็จะดูแบบการโคจรของดวงดาวแบบกว้างๆนะคะ แล้วก็ดูแล้วก็ใช้ไพ่ยิปซีประกอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่เข้ามาชมก็ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยนะคะ เราจะมาดู เดือนตุลาคมนะคะสำหรับชาวราศีธนูค่ะ ดาวพระศุกร์อยู่ตรง เจ้าเรือนกัมมะนะคะ ตรงภพกัมมะนะคะ แล้วมีดาวพระพุธนะคะ เป็นเจ้าเรือนแล้วก็อยู่ธาตุดิน แต่อันนี้ดิฉันจะพูดอย่างนี้นะคะว่าถ้าดาวศุกร์อยู่ตรงเรือนกัมมะอย่างเงี้ย มันก็จะคล้ายกับว่า ไม่ว่าเราจะเป็นคนโสดหรือไม่โสด เราก็จะเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ ใครเห็นใครก็จะรู้สึกชอบนะคะ กับอีกอันนึงก็คือความรักที่มันเป็นกรรมะซึ่งกันและกัน บางคนก็ถ้ามีความรักก็จะเป็นความรักที่ยั่งยืนต่อสู้อุปสรรคฟันฝ่าอุปสรรคด้วยกันนะคะ อดทนใช้ความอดทนเป็นที่ตั้งค่ะ หรือจะเป็นความรักแบบ ดาวศุกร์อยู่กัมมะบางครั้งเนี่ย คนที่ไม่ใช่คู่กันเนี่ย เวลาคบกันเนี่ยมันก็จะ เลิกกัน แต่คนที่เคยรักกัน แล้วทะเลาะกันห่างเหินกันไปนะคะ แล้วดีไม่ดีก็กลับมา เหมือนกับที่เขาจะมีคำว่าถ้าคู่แล้วย่อมไม่แคล้วกัน มันก็จะออกมาในลักษณะนี้ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เราจะ มาดูความรักของคนมีคู่นะคะสำหรับชาวราศี ธนูในเดือนตุลาคมค่ะ ดิฉันก็จะใช้ดาวพระอังคารก่อนนะคะ ดาวพระอังคารเนี่ยมาจาก ภพวินาศนะคะ ภพวินาศไปอยู่พันธุ มันก็จะหมายความว่า ถ้าคนมีคู่เนี่ยหมายความว่าคู่ครองท่านหรือแม้แต่ตัวท่านเองอาจจะมีปัญหาเรื่องของหน้าที่การงาน หรือต้องมีการเดินทางไกลพัดพรากถิ่นฐานที่อยู่เพื่อไปทำงาน ในขณะที่ดาวปัตตนินะคะ มันจะมี ดาวราหูกับดาวพระเกต ดาวราหูไปอยู่อรินะคะ ดาวพระเกตมาอยู่เรื่องการเงินก็แสดงว่าเป็นเรื่องของการทำมาหากินนะคะ เรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะ ปัตตนิไปอยู่อริมันก็คือมีความยุ่งยากนะคะ ยุ่งยากเรื่องอะไร ยุ่งยากเรื่องอริมาอยู่กัมมะ ก็คือเรื่องยุ่งยากเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ก็จะพูดว่าความรักของคนมีคู่ค่ะ ช่วงเดือนตุลาคมนะคะ อาจจะต่างคนต่างมุ่งมั่นทำมาหากินเลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลเอาใจใส่กัน แต่ถามว่ารักกันดีไหมก็รักกันแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกัน และอีกอย่างหนึ่งเราก็จะแปลได้อีกว่า ปัตตนิไปอยู่อริก็ดูแลสุขภาพร่างกายของคนที่เป็นคู่ครองของท่านด้วย แต่ก็โดยภาพรวมก็ไม่ว่าใครจะ ไม่สบายหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านสองคนก็ดูแลใจใส่กันดีนะคะ แต่ว่ามันก็มีหน้าที่ที่ต้องทำนะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะห่างเหิน แต่ทีนี้ดาววินาศไปอยู่ ภพพันธุเนี่ย พันธุก็จิตใจหรือความรู้สึกหรือ ของครอบครัวบริวารเนี่ย เจ้าชะตาชาวราศีธนูก็คงจะ วุ่นวายหรือรู้สึกหงุดหงิดใจกับคนรอบข้างกับบริวารรอบข้างด้วยอันนั้นก็เป็นเรื่องของอารมณ์อารมณ์ของท่านที่ยังแบบเกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องอะไรเงี้ยแต่ถ้าโดยภาพรวมก็คือยังรักกันมั่นคงดีนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีเราจะมาดูคนโสดค่ะคนโสดเรามาใช้เจ้าเรือนปุตตะนะคะ เจ้าเรือนปุตตะนะคะก็จะมีดาวพระจันทร์นะคะซึ่งมาจากมรณะ และก็ดาวมฤตยูซึ่งมาจากสหัชชะ แล้วโคจรมาอยู่พันธุนะคะพันธุก็มาเล็งดาวศุกร์นะคะที่กัมมะ อย่างเงี้ยมันจะคล้ายๆกับว่า <coughs> ขอโทษค่ะคนมีคนโสดเนี่ย มรณะ มาปุตตะเนี่ยมันเหมือนท่านอาจจะจะเคยมีคนรักนะคะจะเคยมีคนรักก็เลยจบความสัมพันธ์แต่สหัชชะมาอยู่ปุตตะแล้วสหัชชะเป็นดาวมฤตยูดาวมฤตยูของเก่า นะคะคนเก่าคนแก่ นะคะและโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุนะคะในดาวพระอังคารอีกนะคะดาวพระอังคารแล้วมันเล็งมาที่ดาวศุกร์ อย่างนี้ก็จะเหมือนกับ เหมือนอกหักนะคะอกหัก หรือสถานภาพมาเป็นคนโสด แต่ก็จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วอาจจะมีบางคนมาจีบท่านนะคะมาจีบหรือพึงพอใจนะคะแต่ว่าแนวความคิด ของ คนปุตตะ คนโสดนะคะ ดาวสุภาคือดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวกัมมะคือดาวพระพุธเนี่ยมาอยู่ลาภะเนี่ย มันก็จะแปลได้อย่างนี้ค่ะว่าบางทีจะเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำงานด้วยกันนะคะดังนั้นคนโสดเนี่ยหรือคนที่เหมือนกับเพิ่งเลิกลาไปเนี่ย พอทำงานเนี่ย อาจจะเจอเพื่อนร่วมสายงานด้วยกันนะคะ หรือ กัมมะ นะคะคนที่เคยผูกพันกันหรือ หรือเคยเคยรักกันเงี้ยนะคะแล้วกลับมารักกันใหม่ได้นะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่กัมมะก็อย่างที่ดิฉันบอกค่ะว่า ดาวพระศุกร์อยู่กัมมะความรู้สึกของดิฉันนะคะว่าถ้าเป็นคู่แล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีความรัก นะคะแยกกันไปรักกับคนนู้นนี้เอาไปมา ก็ต่างคนก็ต่างพลัดพรากแต่ก็อาจจะโคจรมาเจอกันนะคะทีนี้ ดาวสุภะมาอยู่ตรงลาภะเนี่ยมันก็คือความสัมพันธ์ที่บางครั้งเนี่ย เออจะไปต่อดีไหมหรือก็ก็งงๆว่าเออ จู่ๆมามาคุยกันได้อย่างไรนะคะเพราะว่ามันคือเรื่องของ ความเจริญก้าวหน้าหรือการประสานต่อดีไหมแต่ทีนี้ที่พูดอย่างนี้เพราะมันมีดาวมฤตยูเล็งมาก็คือแนวความคิดนะคะว่าเออเมื่อเรากลับมาสถานภาพโสดแต่เราอาจจะมีถ้าพูดง่ายอาจจะมีคนมาดามใจหรืออาจจะมีคนมาชอบให้ ให้กระแสจิตใจเริ่มเริ่มปั่นป่วนเริ่ม เริ่มรู้สึกมีมีพลังมีไฟเล็กๆหรือมีจุดประกายเล็กๆนะคะคือสุภะเนี่ยคือดาวพระอาทิตย์นะคะมาอยู่ตรงลาภะแล้วมีดาวพระพุธกลุ่มเนี่ยก็มีมีพลังใจเล็กๆแต่ว่า มันก็ยังยังเอ่อ ยังไม่ค่อยจะจะโดดเด่นยังไม่มันเป็นแค่ประกายเล็กๆนะคะงั้นก็แสดงว่าคนโสดเนี่ยถ้าใครสถานภาพอกหัก จะมีคนมาดามใจนะคะแต่อาจารย์ก็จะบอกว่า ก็ให้คิดพิจารณาไปก่อนนะคะเป็นเพื่อนคุณอาจจะเจอเหมือนกับ เพื่อนปรึกษาเพื่อนนะคะ และก็จะ ความสัมพันธ์อาจจะ ไปได้เรื่อยๆได้เหมือนกันนะคะไปได้เรื่อยๆเหมือนกันค่ะเอาละค่ะทีนี้ มันก็จะมีอีกอันนึงนะคะ มรณะมาอยู่ปุตตะ สหัชชะ มาอยู่ปุตตะนะคะ และก็ มีดาวดาวปุตตะมาอยู่กับตัวพันธุเนี่ย มันจะแปลได้อีกนะคะอันนี้ย้อนไปที่คนคนมีคู่นะคะบางคนเนี่ย รอบุตรมานานนะแต่งงานแล้วรอ รอบุตรมานานเนี่ยอาจจะได้ข่าวดีเพราะปุตตะนะคะคือเรื่องราวคือเขาเรียกว่าได้โชค ได้โชคไม่คาดฝันอาจจะได้ข่าวดีเรื่องบุตรธิดาที่ตัวเองรอคอยก็ได้ด้วยค่ะเอาละค่ะทีนี้เราจะหยิบไพ่นะคะ หยิบไพ่มาประกอบสำหรับคนคนมีคู่นะคะหยิบมา อันนี้คือแปดดาบแปดดาบก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะเราอาจจะหงุดหงิดหรือคู่ครองอาจจะมีภารกิจยุ่งเหยิงทำให้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยที่จะสดชื่นนะคะแล้วตัวท่านเองก็อาจจะเครียดเรื่องของ บริวารเรื่องของพันธุคือครอบครัวญาติพี่น้องนะคะแต่ความสัมพันธ์ของท่านนะคะหยิบต่อมาค่ะกับคู่ครองค่ะ อ่านะคะเจ็ดเหรียญนะคะมันก็จะคล้ายๆกับดวงที่บอกว่าก็ยังมั่นคงดีคู่ครองก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินหรือเป็นเรื่องของจะต้องวิ่งเต้นเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะความสัมพันธ์ใบที่สามค่ะในช่วงนี้ในช่วงเดือนนี้จะต้องระวังอะไรหรือว่า จะเสริมส่งเราอย่างไรไพ่หยิบออกมาก็คือหนึ่งเหรียญก็คือมีความมั่นคงมีความรักนะคะแล้วก็ อาจจะขยับขยายปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือได้โชคลาภจากการติดต่อประสานงานก็ถือว่า ราบรื่นดีค่ะนะคะจะคิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะเราจะมาดูเรื่องของ อันนี้ก็จะแปลได้อีกนะคะแปลได้ว่าสำหรับท่านที่แต่งงานมานานนะคะ แต่งงานมานานแล้วก็สุขภาพร่างกายอาจจะไม่ดีแล้วก็มีปัญหาเรื่องมีบุตรยาก เดือนตุลาคมก็อาจจะได้ข่าวดีนะคะหรืออันนึงก็จะแปลได้อีกค่ะว่า ความรักนะคะบางทีอาจจะ เอ่อเคยเลิกลากันหรือเกือบจะไปด้วยกันไม่ได้แต่ก็ใช้ความอดทนเป็นที่ตั้งนะคะใช้ความอดทนเป็นที่ตั้งนะคะคำมั่นสัญญามาด้วยกันอดทนมาด้วยกัน ก็คนที่รักกันนานๆนะคะก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีถึงเวลาที่แต่งงานกันเสียทีนะคะทีนี้เราจะมาดูคนโสดค่ะ คนโสดใบใบนี้นะคะใบที่ห้าเอ้ยไม่ใช่ ห้าถ้วยค่ะ ความรักของท่านนี่ค่ะมันก็ด้วยความบังเอิญว่าคนโสดอาจจะอยู่ในสถานะแบบเหมือนเหมือนเพิ่งเลิกลาแต่แต่ก็ ก็ยังยังทุกข์ใจนะคะยังกังวลใจนะคะหรืออาจจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็ว่าถ้าใครอยู่ในสถานะโสดเนี่ยบางครั้งมีคนเข้ามาจีบเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหาเรื่องความรักที่ทำให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดก็ก็ยังกักสถานะอยู่ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ก็จะพูดอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะใบต่อมาใบที่สองคือคนที่เข้ามาเกี่ยวพันกับท่านมีแบบไหน The Moon ค่ะ The Moon คนที่เข้ามาเกี่ยวพันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ อันนี้เขาก็อาจจะอกหักมามานะคะอกหักมาแล้วแต่ว่า The Moon บางทีจะเป็นเรื่องของ คนที่เข้ามาก็ต้องระวังค่ะดาวพระอังคารอยู่ในพันธุ แล้วมาจากวินาศ ใบนี้แค่จะเตือนค่ะว่า ถ้าเป็นคน จะเตือนค่ะว่าบางทีการที่แบบเจอนานๆเจอกันทีหรือเจอคนแปลกหน้าหรือเพื่อนมิตรสหายมาใหม่ๆอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรกับเขามากหรือ หรือเราอย่าเพิ่งไปไปคิดว่าเขาดีอันนี้อ่านตามไพ่นะคะเพราะว่า พระอังคารอยู่พระพุธเนี่ยก็มีความวุ่นวายในครอบครัวหรืออันนึงคือจิตใจเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมุทะลุดุดันหรือค่อนข้างที่จะเป็นคนซีเรียสนะคะเพราะฉะนั้นตัวท่านเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ คือคือดาวพระพุธเนี่ยอยู่ในความรู้สึกของชาวราศีธนูอยู่แล้วคือคนใจเย็นแล้วก็มีเรื่องอะไรที่ต้องคิดอยู่มากมายและ ถ้ามาเจอคนที่หงุดหงิดง่ายหรือมีแต่เรื่องให้ท่านกลุ้มใจเนี่ย ท่านท่านถามตัวเองนะคะว่าจะไปต่อหรือเปล่านะคะก็เขาก็แค่เตือนว่าระวังเจอคนที่หงุดหงิดกับท่านหรือมีเรื่องทุกข์ใจไม่ให้ท่านทุกข์ใจต่อนะคะนี้ใบใบต่อมาคือใบว่าว่าจะจะอย่างไรค่ะ เอ่อ เด็กถือดาบ สถานการณ์ก็คือ คือคิดว่าตัวเองไม่ต้องไปอะไรไปคาดหวังกับใครที่เข้ามาจีบเราในช่วงนี้ค่ะเราก็ใช้ชีวิตของเราไปนะคะมีหน้าที่การงานของเราก็ทำไปนะคะเพราะว่าเด็กถือดาบก็คือยังเหนื่อยกับการที่จะค้นหาคนรู้ใจนะคะแล้วก็บางทีก็ระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าที่ที่หายไปนานแล้วกลับมาคุยระวังยังมีคู่คาราคาซังแล้วทำให้ท่านเสียชื่อเสียงด้วยหรืออีกประการหนึ่ง ก็เด็กถือดาบเนี่ย ตัวท่านเองนี่แหละก็ไม่พร้อมที่ที่จะเริ่มต้นกับใครด้วยค่ะเพราะว่าด้วยใบเนี้ยมันก็คือ ก็ยังกลัวกลัวเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะคะแล้วก็เรื่องของเอ่อ คนเก่าด้วยที่ทำให้ตัวท่านเองยังไม่ค่อยเปิดใจกับใครนะคะอันโดยภาพรวมโดยสรุปของของคนโสดเนี่ยจะบอกเลยว่า ทำตัวโสดดีกว่าใครเข้ามาเราก็แค่พิจารณาไปเพราะว่าคนเราเนี่ย มันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่แล้วนะคะเอาละค่ะนี้จะสรุปความรักของชาวราศีธนูนะคะคนมีคู่ หกไม้เท้าค่ะก็คือการเดินทางไกลนะคะก็คือการทำงานคนมีคู่หกไม้เท้าคืออาจจะมีปัญหาเรื่องของหน้าที่การงานนะคะก็เลยทำให้ไม่ไม่ค่อยได้ได้ดูแลกันแต่ความสัมพันธ์ก็ราบรื่นดีค่ะ คนโสดนะคะ สองไม้เท้าค่ะคนโสดไม่ต้องรีบเร่งที่จะหาคนที่รู้ใจไปเรื่อยๆค่ะแต่มีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะเอาละค่ะอาจารย์ก็ดูแบบกว้างๆค่ะขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ